แล้วต้องหาทำ
ไปกินที่สวน ย้ำเนี่ยนะ
<laughs> ถ้าเกิดเขาตอบมาว่าห้าจานโบก็ต้องกินแบบเนี้ยห้าจานนะทุกคน คุณแม่รู้สึกยังไงคะกับผลโหวตที่คุณแม่จะต้องเป็นคนจ่าย
ยินดีค่ะ
กินแค่คำเดียวเอง ทุกคนสวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันมีสิ่งที่อยากจะทำมากๆ แต่ว่าไม่ได้ทำสักทีนั่นก็คือ กินอาหารตามใจ follower เย้ โอเคค่ะวันนี้นะคะเราไม่ได้มากินตามใจอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเราทำทุกอย่างตามใจ follower ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมโหวตกันล่ะก่อนอื่นที่เราจะไปกินตามใจ follower นะคะเราขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าสดไปแล้วแป๊บนึงเอาล่ะค่ะตอนนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้ากันแล้วนะ วันนี้นะคะเรานะคะลงรองพื้นเสร็จแล้วแต่เราเนี่ยจะอยู่ยังไงทั้งวันโดยที่หน้าเราเนี่ยไม่มันเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะโบมีตัวช่วยเลยค่ะนั่นก็คือแป้งฝุ่นนั่นเองค่ะวันนี้เราใช้แป้งฝุ่นของ sasi นั่นเองนะคะเขามีด้วยกันถึงสี่สูตรด้วยกันเดี๋ยวจะมาบอกทีละสูตรเลยว่ามีสูตรไหนบ้างขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะคะเป็น sasi Super Oil Control นะคะจะเป็นกระปุกสีฟ้านะคะสูตรที่สองนะคะจะเป็น sasi Pearly Glow นะคะจะเป็นกระป๋องสีชมพูแบบนี้เลยและสูตรที่สามนะคะจะเป็น sasi บี บี Perfect นั่นเองนะคะจะเป็นกระป๋องสีส้มและสูตรสุดท้ายนะคะจะเป็น sasi Acne Sol นะคะจะเป็นกระป๋องสีเขียวแต่ต้องย้ำก่อนนะคะว่าแป้งฝุ่น sasi ที่โบกำลังพูดถึงอยู่นะคะเขาเป็นแป้งของคนหาทำจริงๆเพราะว่าเป็นแป้งฝุ่นที่ใช้ง่ายนะคะใช้ได้ทุกวันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกันนะทุกคนวันนี้ขอเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะเป็น sasi Super Oil Control Powder นะคะที่เลือกใช้สูตรนี้นะคะเพราะว่าเป็นสูตรที่เหมาะกับวันสบายๆหรือว่าเป็นวันที่แบบเราต้องออกไปข้างนอกเจอแดดเจอลมเจอฝนเจอหนักๆเช่นวันนี้เขาเคลมเลยนะคะว่าคุมใสกิ้งตลอดทั้งวันเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไง อุ้ยทุกคนหอมมากเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวดิฉันนะคะจะเริ่มใช้แล้วนะคะดิฉันก็ไม่ใช่สาย beauty นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะ tap ตามที่ดิฉันใช้ในแต่ละวันทุกคนดูความแตกต่าง ดู tap ไปนิดเดียวเท่านั้นกับข้างนี้ที่ยังมันๆอยู่ อันนี้คือผิวหน้าจริงนะคะ no filter นะคะใครที่กำลังหาทำอยู่นะคะแนะนำแป้งของ sasi เลยนะคะเขาบางเบาและเกลี่ยง่ายมากๆเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยลองใช้กันดูและที่สำคัญดูดซับความมันบนใบหน้าได้ถึงสิบสองชั่วโมงโอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะได้ฤกษ์งามยามดีนะคะที่เราจะไปกินตามใจ follower กันแล้วตบมือ เดี๋ยวเราจะมาเปิดที่เมนูแรกกันเลยว่าคนนะอยากให้โบกินอะไรนะคะจะมียำกับของดองที่โบจะให้เลือกทุกคนคะช่วยเลือกหน่อยนะคะระหว่างวันนี้นะคะจะให้โบกินของดองหรือว่าจะให้โบกินยำนะคะช่วยเลือกกันมาหน่อยนะคะเรามีเวลาแค่สามสิบวิเท่านั้นเดี๋ยวจับเวลาเลยสามสิบวิโอเคค่ะตื่นเต้นมากเฮ้ยทุกคนมันตื่นเต้นมากเลยอะ challenge เนี้ยทุกคนคะช่วยเลือกกินยำอ่ะโอเคในเมื่อให้ดิฉันทำยำดิฉันก็ต้องไปทำยำ เพราะว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้เตรียมใจในการที่จะมาทำยำเลยแม้แต่น้อย
หนึ่งคือผักคอสนะคะสองคือมีพริกไหมนะมีผักชีฝรั่งมีมะนาวสองลูกมีพริกนะคะนี่นะคะที่ฉันไม่ได้เตรียมเลยจริงๆนะคะมันเหลือมาจากไลฟ์สดนะคะที่ฉันซื้อมาเยอะเกินยำจานเล็กๆก็พอนะไม่ต้องกินเยอะแยะ
โอเคค่ะด้วยวัตถุดิบทั้งหมดนี้กองที่พื้นนี่เลยโอเคเดี๋ยวดิฉันไปเริ่มทำกันเลย และนี่คือไฮไลท์ของเรานั่นก็คือปลาร้าคุณโบนะคะหาซื้อได้แล้วนะคะที่นี่ค่ะเพจกินข้าวกินหวานนะคะไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะบอกเลยว่าถ้าปลาร้านัวๆเนี่ยต้องคุณโบเลยนะคะดิฉันทำนัวมากๆเลยนะคะหมดค่ะเห็นไหมใส่เยอะก็ไม่เค็มนะคะปลาร้าคุณโบ นี่ ใส่เข้าไปไม่กินเยอะมากนะคะควบคุมน้ำหนักอยู่ แค่นี้พอต่อไปก็แค่คนให้เขาเข้ากัน โอเคค่ะหน้าตาเนี่ยสวยสดงดงามมากๆนะคะในตอนนี้ต่อไปนะคะมันต้องไม่ธรรมดานะคะทุกคนเพราะฉะนั้นดิฉันจะเปิดโหวตอีกรอบนึงว่าอ่าทุกคนยำของทุกคนได้เสร็จแล้วนะคะแต่ว่าเราจะกินกันธรรมดาไม่ได้นะคะจะให้โบกิน ที่บ้านหรือไปกินที่สวน เป็นแป้งของคนหาทำนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหาทำ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าดิฉันเนี่ยค่อนข้างลุ้นเป็นอย่างมากนะคะด้วย follower ที่มาตามดิฉันเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเขา
จิตใจเป็นยังไงกัน อ่ะผลโหวตได้ถึงมือดิฉันแล้วนะคะเพื่อนๆ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ดิฉันกินที่สวนสาธารณะเดี๋ยวเราไปที่สวนกันแต่มันก็ยังไม่พอใจค่ะผลโหวตได้ออกมาแล้วนะคะว่าจะให้ดิฉันนะคะไปที่สวนไปกินไปกินไปกินยำจานนี้ที่สวนนะคะแต่ว่าอยากรู้อีกว่าจะให้ขับสกูตเตอร์ไปนะคะหรือว่าจะให้เดินไปค่ะอ่ะทุกคนเราจะมาดูผลโหวตกันนะคะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกให้ฉันขับสกูตเตอร์ไปที่สวนโอเคค่ะเมื่อเรารู้ผลโหวตแล้วนะคะเราก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬานะคะเดี๋ยวเราจะไปกันค่ะและตอนนี้นะคะเราต้องเป็นคนหาทำในเมื่อแบบนอนอยู่เฉยๆเอ๊ะไม่ชอบเราจะถามเพื่อนๆกันว่าคนคะโบต้องขับสกูตเตอร์ไปที่สวนจะให้แม่ของโบเนี่ยขี่จักรยานตามไปด้วยไหมหรือว่า โบไปคนเดียวอ่ะเราต้องหาทำนะคะจะให้แม่ขี่จักรยานตามไปที่สวนด้วยหรือเปล่าตอนแรกๆอะรู้ปะเราก็จะเอ๊ะจะไปแล้วกะจะไปแล้วมาพูดอะไรปะไปคนเดียวเด้อมาไม่ไปเด้อเราเลยแบบอ้าเดี๋ยวให้เพื่อนๆโหวตว่ามาจะต้องไปหรือเปล่านะ กันแดด แม่เตรียมกันแดดแล้วอะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกให้คุณแม่ปั่นจักรยานไป เดี๋ยวไปเราต้องไปกันได้แล้วและนี่นะคะคือจักรยานของคุณแม่นะคะส่วนสกูตเตอร์สกูตเตอร์อยู่ไหนเฮียยืมสกูตเตอร์หน่อยนะ
ไปเลยไปไหน
กินยำในในสวน
ไปกินที่สวนย้ำเนี่ยนะทำไมต้องไปกินที่สวนอ่ะ
เป็น sasi แป้งของคนหาทำ
ครับ
ไปแล้วไปแล้ว ว้าวไปแล้วโอเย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  มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราได้ถึงสวนแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลต่อไปนะคะเราก็ไม่มีความธรรมดาอยู่ในโลกนี้อยู่แล้วเพื่อนๆคะตอนนี้เราถึงสวนแล้วนะคะเราอยากอยากรู้จริงๆว่าเพื่อนๆเนี่ยจะให้เรากินในร่มตรงนี้นะคะหรือว่าให้ขึ้นไปกินบนสนามเด็กเล่นนู่น และตอนนี้นะคะผลได้ออกมาแล้วว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะให้กินบนเครื่องเล่นเก๋ๆ อืมอืมอร่อยว่ะเรารู้ป่ะมันเป็นเหล็กมันร้อน ไม่ใช่แค่เรานะคะที่ใช้แป้งแม่ก็ใช้ชิ้นมันใหญ่อ่ะ อืม เดี๋ยวต่อไปอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดโหวตกันเลยว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือให้ชวนลุงน้อยมากินด้วยหรือว่าให้เรากินคนเดียวต่อไปเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกัน จะให้ชวนลุงน้อยมาด้วยหรือจะให้เป็ดพวกเราไปกินกันแค่นี้นะคะ ร้อนมาก และนี่คือสภาพหน้าของดิฉันในตอนนี้นะคะเมื่อกี้แบบตากแดดแบบตากแดดเลยนะทุกคนโอ้ บอกว่ายิ่งเราโดนเหงื่ออะไรเงี้ยมันจะยิ่งเซ็ตให้เข้ากับผิวหน้าเราอะ และแล้วนะคะผลโหวตก็ได้อยู่ในมือของอีฉันแล้ว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าให้ลุงน้อยมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องโทรหาลุงน้อยก่อนนะคะงั้นก็ไปกินแถวบ้านลุงน้อยแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านแล้วนะคะแล้วก็มีพี่นกนะคะพี่นกน้อยที่โผบินนี่ไปตัดผมมาที่ไหน
หลับแม่งเล่นหมด
<laughs> บอกร้านว่าอะไรเอาเอาออกนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะเปิดโหวตนะคะวันนี้นะคะก็อยู่กับค่ะนี่ทำตามคำขอแล้วก็ เอ่อตอนนี้นะคะเราก็มากินแล้วนะคะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กๆอะทุกคนจะให้โบกินกี่จานคะห้าจานหรือว่าหนึ่งจานแล้วนี่นะคะคือหนึ่งจานอุ้ยทุกคนยี่สิบบาทคือได้เยอะมากๆเลยอะตอนแรกโบนึกว่าแบบยี่สิบบาทถ้วยเล็กๆใช่ไหมโบเลยถามเพื่อนไปว่าเอาห้าจานหรือหนึ่งจานถ้าเกิดเขาตอบมาว่าห้าจานโบก็ต้องกินแบบเนี้ยห้าจานนะทุกคนร้านนี้อยู่ตรงที่พระรามสองซอยห้าสิบอะติดเซเว่นอะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าทุกคนจะโหวตให้โบกินกี่จาน เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกห้าจานโอเคพี่คะเอาเอาแบบเนี้ยเส้นเล็กห้าจานเอ้ยเอาอีกสี่ค่ะไม่ใช่ห้า ต่อไปนะคะจะถามว่าวันนี้นะคะเราก็ได้กินแล้วนะคะ ซากปรักหักพังห้าจานนะคะ ต่อไปนะคะจะถามว่า จะให้ใครเป็นคนจ่ายระหว่างลุงน้อยกับมาม้าตอนนี้ผลโหวตออกมาแล้วนะคะ ให้ม้าเป็นคนจ่าย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ <laughs> ทุกคนรักม้าแหละโอเคทุกคนมาม้ากำลังไปจ่ายอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปเชียร์วอลเลย์บอลกันนะคะมันไม่ได้เลยงานนี้คือต้องเชียร์ คุณแม่รู้สึกยังไงคะกับผลโหวตที่คุณแม่จะต้องเป็นคนจ่าย
ยินดีค่ะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวโบจะเปิดโหวตเลยนะคะจะไปเชียร์วอลเลย์บอลแต่ว่า ทุกคนอยากให้โบกินของหวานอะไรหนึ่งคือขนมไทยสองคือไอศครีมนะคะลองโหวตกันมานะคะว่าอยากให้กินอะไรนะคะระหว่างเชียร์วอลเลย์และตอนนี้นะคะบ้านนี้เป็นของเราเรียบร้อยเพราะว่าพวกเขาไม่อยู่กันนะคะเราก็จะทำอะไรก็ได้ ทุกคนไทยเก่งมาก แต่ต้องบอกก่อนนะคะเมื่อกี้โบโหวตเพื่อนๆไปว่าถ้าโบอ่ะเชียร์วอลเลย์บอลโบจะต้องกินอะไรเดี๋ยวโบมาดูขนมไทย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นที่ฉันจะกินขนมไทยนะคะ ในวันนี้นะคะเรามีเป็นขนมชุนกับทองหยิบทองหยวด เมื่อกี้ที่ฉันเชียร์วอลเลย์เสร็จนะคะก็เกิดการแพ้แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะแพ้ชนะเป็นเรื่องของน้ำใจนักกีฬา
แพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาส
โอเคค่ะนี่นะคะพอเรามาถึงเราก็จะเจอเป็นคุณบิววราพลนะคะกับทุเรียนนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามเพื่อนๆว่าจะให้เรากินทุเรียนอันนี้หรืออันนี้ดีนะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ อยากจะรู้ว่าเราเข้ามาแล้วเราเจออ่าทุเรียนนะคะอยากให้รู้ว่าเราจะกินทุเรียนชะนีหรือว่าจะกินทุเรียนหมอนทองนะคะที่เหลืออยู่อันเดียวนะคะโอเคเดี๋ยวจะขอกินหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลโหวตกันดีกว่า
ขอให้มึงเห็น
เพื่อนให้กินหมอนหมอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่อูหมอนมันสวยมากเลยบอกกินขอกินหมอนกินแค่คำเดียวเองอ้วนอยู่
ขอเพลงที่เกี่ยวกับหมอนที่มีคำว่าหมอนถ้าไม่ถ้าลองไม่ได้ไม่ให้กิน
หมอนนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับกระซ่าย
นั่นมันน้อง
เหมือนคนมาโอเคโอเคหมอนจริงๆทำไมถึงยิงพยอง
มันร้อนจริงๆ
กินนิดเดียวจะเป็นไร อืมเม็ดเล็กมากหวานมาก โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาพี่นินเราจะถามเพื่อนๆว่าทุกคนคะเดี๋ยวเราจะไปออฟฟิศนะคะไปหาพี่นินทุกคนจะให้เรา เดินไปหรือว่าจะให้เราถ่ายสเก็ตไปคะ โอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปดูผลโหวตนะคะเราจะขอสรุปคลิปวันนี้อีกทีหนึ่งคือเมื่อกี้โบออกไปข้างนอกมาใช่ไหมทุกคนอันนี้สะเบนเลยนะว่าแบบไม่ได้ไม่ได้เติมนั้นหลังจากกลับมาทุกคนดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ดู เขายังคุมมันแล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยเป๊ะปังได้อยู่นะคะและสำคัญนะคะแป้งฝุ่นที่เราใช้คือเนื้อละเอียดแล้วก็บางเบามากๆเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะและยังสามารถใช้ได้ทุกๆวันเลยนะปริมาณห้าสิบกรัมราคากระป๋องละแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะทุกคน sasi Acne Sol เนี่ยนะคะจะสามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะแต่ว่าสูตรอื่นๆนะคะจะมีขายที่ร้านวัตสัน EVEANDBOY และร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยเอาละค่ะทุกคนเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าภารกิจสุดท้ายของเราเนี่ยเราจะได้ไปแบบไหนนะคะโอเค <gasps> ผู้คนให้ถ่ายสเก็ตแบบเก๋ๆไปนะคะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะถ่ายสเก็ตไปดอบอวันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมานะถึงจุดนี้นะคะสำหรับตอนนี้นะคะโบขออนุญาตนะคะไปเซิร์ฟแล้วนะคะไปหาคุณธนินที่ออฟฟิศนะคะเราจะปิดไปด้วยภาพเซิร์ฟเลยนะคะบ๊ายบาย